ราศีมีนกลับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur นะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปี 2019 สำหรับชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน ก็เป็นของขวัญให้คุณนะคะสำหรับเดือนเกิดเนาะคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนี้นะคะเนาะ มาดูกันเนาะว่า energy หลักๆของคุณเป็นยังไง ใน คลิปนี้ดวงของชาวราศีมีนอ้อจะใช้ไพ่ สำรับนี้นะคะ อันนี้ก็คือ recommend ให้ จะเป็น The Original Rider Waite Tarot Pack นะคะ อันนี้แนะนำมาก อันนี้เป็นสำรับโปรดนะคะ ชอบมาก ก็คือพลังการ energy ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ สีค่อนข้างจะมีความชัด ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีคนชอบหลังไมค์มาถามเรื่องไพ่กับอ้อเยอะนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง Temperance เข้ามาให้กับชาวราศีมีน อยู่กับความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่มันดีกว่ามากๆ ไม่หยุดนิ่งนะคะ หลายคนบอกไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเลย แต่ถ้าในไพ่ขึ้นมาแบบนี้มี10เหรียญประกบข้าง เปลี่ยนแปลงไปเถอะค่ะเนาะชาวราศีมีน คุณอาจจะได้รับผลประโยชน์อะไรที่มันมีประโยชน์กับคุณมหาศาล มีคุณค่ามีประโยชน์หรือว่า อาจจะเป็นสถานภาพทางการเงินมันดีขึ้นมากๆก็ได้นะคะ มันมีส่วนดีทั้งนั้น การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ค่อนข้างจะเด่นมีความโดดเด่น ชีวิตของชาวราศีมีน ในเดือนมีนาคมนี้ก็คือ ถ้ามาเริ่มต้นในเรื่องของการงานให้ก่อนเลยนะคะ สถานการณ์การทำงานของคุณเนี่ย มันช่วงขาขึ้น หลายคนออกจะบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีขาขึ้น อาจจะเป็นขาขึ้นก่ายหน้าผาก ไม่ใช่นะคะที่รัก Energy ดีมาก เพราะว่ามี The World มี The Fool เข้ามา มี Temperance ก็น่าจะเป็น เดือนที่มันมีพลังงานมากๆเหมือนกัน พลังงานเชิงบวก มีอิทธิพลกับชีวิตของคุณ หรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนหักเหไปเลย นะคะ ในเรื่องของการงานหลายๆ คนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานขึ้นมาแน่นอน เพราะว่า Temperance ขึ้นมาเนี่ยค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเท แล้วมี2เหรียญเข้ามาอีก คุณอาจจะเปลี่ยนจากที่ที่หนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอนาคต ไม่มีความมั่นคง The Fool เนี่ยเหมือนคนที่อยู่ไปวันๆน่ะ ถ้าคิดว่า ไม่คิดอะไรก็อยู่ตรงนี้ได้ อยู่ที่เก่าได้นะคะ แต่คือตัวคุณน่ะต้องการอะไรที่มัน ให้ประโยชน์กับคุณมากๆในเรื่องของการเงิน เพราะปัญหาหลักๆของคุณน่ะมันเกี่ยวพันไปในเรื่องของการเงินที่ว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะว่าสองเหรียญบางคนที่ เดือนชนเดือนนะคะ หมุนเงินอยู่ตลอดเวลา ประคับประคองตัวเองให้พ้นผ่านพ้นแบบแต่ละเดือนไปให้ได้ ทีนี้โอกาสมันเข้ามาหาคุณแล้ว มันมีการเริ่มต้นใหม่อะนะคะ คือ Page of Wands ขึ้นมา การที่เป็น Page of Wands เนี่ยสำหรับชาวราศีธนูก็คือขอโทษค่ะชาวราศีมีน ก็คือในส่วนเนี้ย คุณพร้อมที่จะลุยแล้ว Nine of Swords เข้ามามีพลังมีความมุ่งมั่นอย่างสูง ตายดาบหน้านะคะ ขอหลายๆ คนอาจจะไปต่างประเทศก็ได้ เดินทาง ทำงานไกลบ้านต่างถิ่นต่างแดนแล้วมีความโชคดีนะคะ ต้องไปเดินทางไกลอาจจะไปต่างจังหวัดก็ได้ ในเรื่องของการงาน Energy ดีไหม ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ Queen of Swords คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีภาวะความเป็นผู้นำหรืออะไรที่คุณถูก assign งานเข้ามาแล้วคุณต้องรับผิดชอบเยอะกว่าคนอื่น แต่การรับผิดชอบในครั้งนี้มันมีผลดีกับคุณมากนั่นคือคุณได้พัฒนาศักยภาพ skill ของคุณ เรื่องงานจะมีความมั่นคงจะมีความโดดเด่นมากนะคะ มีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศเนาะ สำหรับหลายๆคนอีกนะคะ ในส่วนการงานของชาวราศีมีนบอกเลย คุณอาจจะส้มหล่นส้มหล่นในที่นี้คือมันมีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดี ข่าวดีนั่นคือคุณได้รับการขึ้นเงินเดือนนะคะ เงินมาเป็น10เหรียญเลย มีการขยับขยายพัฒนาได้รับโอกาสแบบ โห มันเป็นอะไรที่คุณได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยนะคะ ข่าวไม่ดีนั่นคือ2เหรียญมีภาระหน้าที่เพิ่มเข้ามา คุณต้องคนเดียวต้องทำอะไร2อย่างในเวลาเดียวกัน และเป็นเรื่องที่คุณต้อง handle ให้ได้ ด้วยตัวของคุณเองไม่มีใครมาช่วยได้ เพราะว่ามองไปแล้วเป็นไงคะ มี The Fool อยู่ข้างๆ ก็ไม่มีประสบการณ์ที่จะขอให้คำแนะนำได้นะคะพอมองไปข้างบนอีกเป็น The World อาจจะเป็นคนที่เหนือกว่าคุณมากๆ คุณก็ไม่สามารถที่จะ ก้าวขาขึ้นไปถามเขาได้ในส่วนของการงาน นะคะ ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นตัวคุณนะคะ เอามองว่า energy เนี้ยดีมาก เพราะว่า8เหรียญเข้ามาอีกก็บอกแล้วชาวราศีธนูคือขาขึ้นมากๆนะคะ ในเรื่องงานมีโอกาสเปลี่ยนงานแล้วแบบ ได้งานที่มันเหมือนคุณได้โชว์ศักยภาพ คุณสายลุยเต็มที่แล้วงานใหม่ของคุณคืออยู่ในลักษณะของการเดินทาง หลายๆคนนะ คุณอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับ งานที่คุณ ไม่ยึดติดกับกรอบ ไม่ยึดติดกับค่านิยมของสังคม สไตล์อินดี้นะคะ The Fool มาเนี่ย เป็นประมาณว่า10เหรียญนี้ไม่ได้หมายความว่า มีเงินเยอะอย่างเดียว แต่อาจจะหมายความว่าตัวของชาวราศีมีนและลัคนามีนตอนนี้นะคะ ก็คือ มีความสุขอะ่ะ ก็เหมือนคุณถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่แล้วมันเต็มเปี่ยมเต็มล้นอยู่ในใจอะค่ะ ถ้าทำงานแม้กระทั่งเป็นคนขับรถส่งของเด็กติดรถส่งของก็ยังมีความสุขเลย เพราะนั่นคือการเดินทาง การไปเจอพบเจอโรคอะไรใหม่ๆ การในเรื่องงานของชาวราศีมีนหลายๆคนนะคะ คือถ้าเป็นในส่วนของธุรกิจอาจจะได้ขยับขยายไปถึงต่างประเทศมีการลงทุนเพิ่มเติมหรือว่า ทำอะไรที่มันเป็นการต่อยอดกิจการจากของเดิมเนาะประคับประคองต่อไปเนี่ย ด้วยความที่มุ่งมั่นมากๆเนาะเขาเป็นอัศวินถือดาบขึ้นมาก็มองว่า ยังไงคุณก็ผ่านไปด้วยพลังกายพลังใจของคุณนี่แหละชาวราศีมีนนะคะ แต่ถ้ามาในส่วนของ การเงินให้ตัวคุณจะเป็นยังไงบ้างสถานการณ์การเงินของชาวราศีมีนนะคะ จัดว่าดีไหมอ่ะนะคะ Temperance ขึ้นมาเนี่ย เงินได้เงินเยอะ10เหรียญ นะคะมีเงินเยอะมีคุณได้รับผลประโยชน์ค่าตอบแทนจากการทำงานมาเยอะ แต่ว่าการที่คุณได้ผลตอบแทนเยอะไม่ได้หมายความว่าคุณจะอู้ฟู่ร่ำรวยเพราะนั่นคือภาพลักษณ์คุณอาจจะติดกับชีวิตการใช้ชีวิตเดินทางต่างประเทศชีวิตที่หรูหราหรือว่า ทำให้คนในสังคมยอมรับในส่วนที่คุณเป็น แต่ทีเนี้ยปัญหาของคุณคือคุณหมุนเงินไม่ทันลักษณะการหมุนเงินไม่ทันมันก็เกิดจากอะไรคะการใช้จ่ายตามใจตัวเองน่าจะเป็นสาย CF ไหมนะคะ F อย่างเดียวนะคะช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะ เพราะว่าเป็น The World เกี่ยวกับเสื้อผ้าเกี่ยวกับอะไรของสวยของสวยงามอะไรที่มันเป็นจิปาถะพัด The Fool ขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ซื้อแบบทางอินเทอร์เน็ตอะเพราะเป็นไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาอีกมาดูต่อแล้วคุณจะ control ได้ไหมในเมื่อสถานการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ เหมือนคนที่ต้องทำงานเพิ่มอะ ต้องเร่งทำ OT เพิ่มเพื่อที่จะได้ให้ตัวเองมีเงินมากยิ่งขึ้น ทางที่ดีนะคะในไพ่เขาบอกว่าให้คุณนะคะ จัดสรรรายรับรายจ่ายให้มันดีคุณอันนี้คือทางแก้ไขให้คุณแล้วการเงินของคุณจะโฟไปมากๆนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนอยากให้ลงทุนพอประมาณ บางครั้งเนี่ย คือในไพ่ก็บอกว่า Queen of Swords ขึ้นมา Nine of Swords ขึ้นมา ใจร้อนมากๆนะคะอยากจะทำอะไรเราต้องทำให้ได้นะคะมันเหมือนคนที่ เหมือนจะรอบคอบแต่ก็ไม่ได้รอบคอบซะทุกเรื่องกลายเป็นว่า เชื่อมั่นในตัวเองเยอะมากจนเกินไปมีทิฐิแล้วก็ลืมฟังเสียงของคนอื่นฟังแต่เสียงของตัวเอง โดยยึดจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะในส่วนของการเงินอยากให้ระมัดระวังเนาะเงินเข้ามาเยอะแต่ออกไปเยอะ กลายเป็นว่าเหมือนคนที่เดือนชนเดือนนะคะ นะอะไรที่พอจะตัดได้ก็คือควรจะงดนะคะหรือว่าอาจจะไปเปลี่ยนเป็นอสังหาก็ได้นะคะ ในต่อมาขยับมาในเรื่องของ ความรักให้ชาวราศีมีนนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเวอร์วังไหม Temperance นะคะ Energy ที่อยู่ตรงนี้บอกว่ามีความผันผวน มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันเหมือนความรักของคุณเรียกว่ามีทิศทางมี direction ไหมก็เลยบอกว่าไม่มีทิศทางอะไรขนาดนั้น เหมือนตัวคุณที่ต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งที่ใจอยากจะหยุดอยากจะนิ่งแล้วเพราะเป็น Queen of Swords ขึ้นมานะคะ อยากจะถือดาบชูขึ้นมาเนี่ยค่ะ อยากจะนั่งอยู่นิ่งๆ ด้วยความหนักแน่น นะคะ มีทิฐิสูงแต่สถานการณ์เป็นจริงนี่นะคะ คุณต้องไฟก่อน คุณต้องแบบ ฝ่าฟันอุปสรรคก่อน ความรักนะคะของชาวราศีมีนถ้าเป็นคนที่มีคู่น่าจะมีการแยกกันอยู่ เพราะว่าในส่วนของในเรื่องงานการเดินทางไกลต่างประเทศนะ แล้วก็มีประเด็นกันอยู่นะคะ ประเด็น ปากมีปากมีเสียงกันบ้าง แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ control กันได้แล้วคุณพยุงกันต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นเด่นๆกับความรักของชาวราศีมีนนั่นคือในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน คุณอาจจะไปโฟกัสในส่วนนั้น มีการเดินทางบ่อย มันเหมือนคนแทบที่จะไม่ได้เจอหน้ากันเลย เพราะว่าน่าจะมีการเดินทางต่างประเทศ หรือไปมุ่งมั่นกับตำแหน่งที่ได้รับนะคะ แต่ Energy บอกว่าคุณจะได้เลิกกันไหมคะ มันก็ไม่ได้เลิกนะคะ แต่น่าจะมีการได้เดินทางต่างประเทศร่วมกัน เดินทางไกลต่างประเทศร่วมกันนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะ นะ ขยายต่อให้นะคะ จะเป็นยังไง เด็กถือดาบ เอาจริงเอาจังมาก คนนึงเหมือนคนที่วิ่งไล่ล่าหาความรักหาคำตอบจะเอาให้ได้ ต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในความสัมพันธ์อีกคนนึงแบบทำตัวชิลมาก เฉย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นะคะ คนรัก มีอิทธิพลกับชาวราศีมีนไหมอ้อมมองว่าชาวราศีมีนนี่แหละค่ะ น่าจะมีอิทธิพลกับคู่รักมากๆ เพราะคู่รักน่าจะเป็นสไตล์แบบคนอินดี้ คนที่แบบ ยัง ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของว่าเป้าหมายความรักจะเป็นยังไง เหมือนคนที่ต้องประคับประคองหรือว่าคบกันไปวันๆคบไปเรื่อยๆ แต่ที่แน่ๆคือชาวราศีมีนค่อนข้างจะ คาดหวังเยอะในเมื่อคุณรักใคร คุณจะคาดหวังเยอะมากๆนะคะ แต่พอคาดหวังเยอะมันเหมือนคนที่พออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ คุณจะกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจขึ้นมาทันที แล้วคุณจะไม่ยอมแพ้แล้วคุณจะแบบอยากจะเอาชนะ อันนี้มันก็มีในข้อดีนะคือ คุณค่อนข้างมีความจริงจังจริงใจ แต่ข้อเสียนั่นคืออะไรที่มันมากไป อะไรที่คุณตึงมากไปเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ไพ่ก็คือแนะนำว่าจริงๆอ่ะ ประคับประคองกันอยู่แบบนี้ ถ้าบอกว่าเพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องเซาซีอะไรมากนะคะ ความสัมพันธ์แบบคนที่มีคู่ หรือว่าคบกันแบบด้วยความเข้าใจคอยช่วยเหลือกัน อันนี้จะเป็น ตัวที่ เป็นจุดหลัก main point ที่ทำให้ความรักของชาวราศีมีนนะคะ ค่อนข้างจะดีไปอีก แต่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค คุณจะต้องเข้มแข็ง คุณจะต้องเด็ดเดี่ยว อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคืออยากให้ลดทิฐิ ความมีอีโก้ลง ถ้าคุณลดตรงนี้ได้นะคะ จะเป็นยังไงอ่ะ ว้าว หนึ่งเหรียญเข้ามาขยายให้เพิ่มนะ ก็คือความรักของคุณน่ะ มันจะเป็นความรักที่มีคุณค่ามากๆ ที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเอื้อมแตะถึง ที่จะคว้ามาได้ แต่น่าจะเป็นชาวราศีธนู ถ้าคุณอดทนมากพอกับความสัมพันธ์ที่แทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แทบจะไม่ได้เติมเต็มให้กันและกัน แต่เป็นการแบบ โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเดินทางไกลมากกว่านะคะ อันนี้จะเป็นความรักของคน ที่มีคู่ชาวราศีมีน ต่อมาเลยนะคะ ก็ เป็นความรักของคนที่โสด คนโสดค่ะ ใจของคุณเนี่ย บางครั้งคุณเอาแน่เอานอนเอากับอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะว่า Temperance อยู่ตรงกลาง บางครั้งคุณคาดหวังเยอะเนาะ พอ10เหรียญขึ้นมา คาดหวังเยอะมากๆ แต่เวลาคาดหวังอะไร มันมักจะไม่ได้ดั่งใจ เหมือนอย่างที่คุณกำลังชอบใครอยู่สักคนหนึ่งแอบมองแอบชอบแอบรัก แต่เขาเป็นเหมือนคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเป็นเพื่อนหรืออะไรที่ ไม่สามารถแสดงออกได้ ได้แต่ใช้ชีวิตลั้นลาสนุกไปวันๆเรื่อยๆ แต่คุณก็ยังรอคอย การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับเขา นะคะ ความรักคนโสดเนี่ย ช่วงนี้กำลังสนุกกับการท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ คนชาวราศีมีนเนาะกำลังมีความสุขกับการใช้เงิน กลับมาคุณอาจจะช็อกก็ได้นะคะเนาะเพราะมี2เหรียญขึ้นมาอาจจะมีการหมุนเงินน่ะ แล้วถ้าเป็นคนโสดจะมีคนเข้ามาหาคุณไหมมีแน่นอนเลยแหละนะคะ เป็นลักษณะของชาวต่างประเทศได้เพราะว่าเป็น8ไม้เท้าเข้ามา แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ตรงสเปคของคุณมากสักเท่าไหร่ เพราะเป็น2เหรียญเหมือนคุณอยากได้อีกอย่างหนึ่งแล้วกลับมาได้อีกอย่างหนึ่ง คนที่อยู่ ในทัศนคติของคุณ อาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมดี มีชื่อเสียง มีความชิล มีอะไรที่แบบเหมือนคุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกสนุกอะ แต่น่าจะเป็นคนที่ภาพลักษณ์ดีมากๆมากกว่านะคะ ของชาวราศีมีนคนโสดนะ คนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ ภาพลักษณ์ดีมากๆ จนบางทีแบบน่าจะแบบ มีหน้าตาทางสังคม มีความร่ำรวย ฐานะทางการเงินดี การศึกษาดีทุกอย่างคือค่อนข้างจะดี ดีมากๆ มันมีอะไรที่มันเป็นความแตกต่างกันเยอะ แล้วทำให้คุณเกิดความกังวลว่าการคบหาในครั้งนี้มันจะมีปัญหาต่อไปไหม แล้วกับอีกคนที่เข้ามาคือในลักษณะของ The Fool ก็คือ ไม่มีหลักปักฐานอะไร ไม่มีความมั่นคงในชีวิตแต่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ค่อนไปทางไหนอะคะไพ่บอกว่าเดี๋ยวจะไปทางไหนเอ่ย นะคะคุณสับสนคุณเลือกไม่ได้ คุณก็เลยแบบว่าไปไปมามาทั้งสองคนในลักษณะนี้ความรักความสัมพันธ์ไพ่แนะนำนะคะอยากให้ใช้เวลาอยากให้คุณใช้เหตุผลใช้สติให้มากๆคุณจะ ได้คบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นชาวต่างประเทศก็ได้นะคะตอบโจทย์แต่ต้องเป็นคนที่ตอบโจทย์กับคุณ และจะต้องเป็นคนที่ ลุยแบบ พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันได้ อันนี้ก็จะเป็น energy ความรักนะคะของชาวราศีมีนอ้อก็มองว่าค่อนข้างดีเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะในเดือนมีนาคมนี้ขอให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆเลย มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหนื่อยมามากๆจนคุณท้อจนคุณแบบ หาทางให้กับชีวิตของคุณไม่เจอแต่ตอนนี้มันมีแสงสว่างอะไรเข้ามามากมายโอกาสเข้ามาหาคุณคว้าเอาไว้ให้ได้ทุกๆเรื่องของชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคะชาวราศีมีนค่ะก็ ก่อนจะไปเหมือนเดิมนะคะยังประกาศเช่นเดิม ทาง Channel Tarot Augur ของเรานะคะขออนุญาตเป็นสะพานบุญหลักให้กับ ทุกๆท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะทุกๆศาสนานะคะช่วยกันได้เนาะ ก็คือ โปรเจกต์การช่วยเหลือ สร้างวัดนะคะ สำนักสงฆ์วัดบ้านไร่สแกกรองที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ก็ยังเปิดรับบริจาคเหมือนเดิมนะคะก็ ทาง channel ของเราก็เป็นช่องทางหลักให้ท่านใดที่สนใจนะคะคุณเข้าไปดูในแฟนเพจได้เราจะมีรายละเอียดมีเลขที่บัญชีมีรูปอัปเดตการก่อสร้างให้ดู นะคะแล้วก็สามารถร่วมบริจาคได้มากน้อยไม่สำคัญเพราะอยู่ที่ใจนะคะ นะเพียงแต่ว่าคุณมีจิตศรัทธาคุณก็ได้บุญแบบมหากุศลแล้วเนาะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะที่ร่วมบุญเข้ามานะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะคะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะที่รักใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะเข้ามาสอบถาม ในช่วงนี้อาจจะมีการตอบไลน์ช้ามากเพราะว่าติดในส่วนของงานอย่างอื่นด้วยก็พยายามจะตอบให้หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังพักผ่อนนะคะพักล่างเนาะก็ ยังไม่ลืมทุกคนนะคะมาติดต่อเข้ามาได้นะคะขอบคุณชาวราศีมีนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลา9เดือนนะคะขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมนะคะแล้วก็ขอให้คุณอยู่กับอ้อแบบนี้ไปนานๆนะคะสวัสดีค่ะ